สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพามากู้มองเก่าครับเนาะ หมายเดิมๆ นะครับ อยู่หมายเดิมๆ อยู่ในเพียครับ ห้วยลำพันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศในรอบเช้านะครับ นี่นะครับ วันนี้ฝนก็บ่ตกนะครับเนาะ เขาเจ้าก็ไปหาเห็ดอยู่ครับ จักเห็ดอีหยังนะครับ เดี๋ยวผมกู้มองแล้วผมก็อาจจะไปหานะครับ นะครับ นี่นะครับ หมายนะครับ จักจะหมานบ่หมานนะครับเนาะ เดี๋ยวก็มาชมกันว่ามันจะได้บ่ได้นะครับเนาะ จะแล้วเช้าบ่นะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเนาะ นี่นะครับ บรรยากาศของน้ำนะครับ ผมจะพาลงไปนู่นนะครับ ไปเบิ่งนะครับว่ามันจะถืกบ่ครับเนาะ นี่นะครับ เป็นป่าอย่างนี้นะครับ ใส่สีด่างนะครับ มองสีด่างนะครับ เพราะบ่ได้ซื้อได้หายามมื้อเช้านะครับเนาะ อะไรๆ ก็แพงนะครับ นี่นะครับ นี่น้ำฝนตกใหม่นะครับ กำลังเอ่อขึ้นนะครับ บรรยากาศรอบเช้าก็ เขาเจ้าก็ยามเหมือนกันครับ เขาเจ้าก็ยามมองกันครับ ต่างคนต่างทำมาหากินทุกคนนะครับเนาะ ใครจะได้น้อยได้หลายก็บ่ฮู้กันครับ อยู่นี่ด่างหนึ่งนะครับ นี่ด่างหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ด่างนี่คือจะบ่คือหรอกครับนี่ นู่นด่างหนึ่งครับเนาะ นู่นเขาเจ้าอยู่นู่นนะครับ เอาละครับ ผมขออนุญาตกู้มองครับเนาะ ถ่ายให้เห็นแป๊บนึงนะครับ กู้แล้วร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะสรุปว่าได้ปลาเท่าไหร่นะครับเนาะ นี่นะครับ ปลานะครับ นี่นะครับ ยามน้ำขึ้นกันจังซี่แหละครับ น้ำขึ้นปลามันจะเอ่อขึ้นนะครับ นี่นะครับ มีแต่ปลาล้วนๆ นะครับ ยัดไส้นะครับ ใส่ไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะไปใส่อยู่บ้านบ่ได้นะครับ ผมอยู่นี่แหละครับ ใส่ยากจักหน่อยนี่ ปลามันหลายนะครับ ยามมันขึ้นนะครับ ยามมันฝนมาตกก็บ่ขึ้นนะครับ ปลา นี่แหละครับ ชีวิตบ้านนอกนะครับ ต้องหากินหาอยากทุกครั้งนะครับ มาซื้อมันก็ บ่หามันก็ต้องได้ซื้อนะครับ มอง 3 เซนครึ่งนะครับ สี่ด่าง มีอยู่ 6 เซน มีแน่ 5 เซนแน่นะครับ 3 เซนครึ่งนะครับ ครึ่งสองด่างนะครับ เออ อีหยังนะเนี่ย นี่แหละตัวงามๆนะครับ โอ้ เดี๋ยวนะครับ อันนี้อยู่ติดหนทางในน้อยๆนะครับเนาะ จะมีเสียงรบกวนเนี่ยครับ เพราะอยู่ใต้หนทางนะครับ รถเขาเจ้าแล่นอยู่ทางเทิงนะครับ หากินได้แต่ปลานะครับ อย่างอื่นก็บ่ค่อยได้หานะครับเนาะ หาก็บ่ค่อยจะได้นะครับ ปลานี่ก็ยังพอได้กินได้อะหยังอยู่นะครับ อย่างอื่นก็บ่ค่อยสิได้หยังนะครับ ปลาบางมื้อก็บ่ได้นะครับ ปลาก็ได้นะครับ นี่เป็นฝนตกซื่อๆนะครับ หลังฝนตกปลามันห้าวนะครับ มันจังถืกนะครับ บางมื้อก็แห้วคือกันนะครับ บางมื้อก็บ่ได้นะครับ ยามมันได้ก็ได้นะครับ บ่แม่นว่าจะได้ทุกมื้อทุกเว็นนะครับ เนี่ย คนได้มาก้อยนะครับ สุดยอดนะครับ ปลาแดกมันนะครับ โอ้โห ปลาแดกปลาส้มนะครับ กำลังงามเลยนะครับ เข้าไปอีกบ่นะ ลบไปจังไดอ่ะ ขาดแล้วแนวนี้ โอ้ย เขาเจ้าก็ยังจะหาเห็ดอยู่นะครับ จักเห็ดหยังออกนะครับ ถามเขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้าหาอยู่ซื่อๆ นะครับ จักเห็ดหยังออกนะครับ ออกยาก เอานะครับ ผมขออนุญาต อันนี้ก่อนนะครับเนาะ ปลดปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ เอาละครับ เรียบร้อยหมดแล้วครับเนาะ ผมก็จะได้สรุปปลานะครับเนาะ ถึงเติบแล้วครับ นี่นะครับ ทั้งหมดนะครับ ปลานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ งามๆ นะครับ สวยๆ งามนะครับ ครับ ผมก็จะได้ขอลาตัวกันนะครับเนาะ เพราะมันอาจจะสวยเติบแล้วครับนี่ นี่ครับ บรรยากาศของหนองน้ำนะครับ นี่นะครับ พบกับผมใหม่นะครับเนาะ รถ ศรียาทำมาหากินงวดหน้านะครับเนาะ คลิปนี้กับผมครับว่าขอตัวลาก่อนครับ บ๊ายบายครับ